สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ งานเร็วมากเลยนะคะนี่ เราลงคลิปไปเห็นคอมเมนต์ของ FC บอกว่าช่างทำได้เร็วมากเลย ช่างเธอตอนนี้ทำอะไรอยู่เนี่ย
เททับหลัง
อ๋อจะเททับหลัง ทำเร็วมากเลย ตอนนี้เสาเขายังไม่มาเนาะตอนนี้ช่างเธอก็ เดี๋ยวนี้เร็วมากเลย เมื่อก่อนก็จะใช้ลวดผูก เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วนะคะ ใช้ พรุ่งนี้น่าจะเทคานที่ช่างเทิดทำไว้นะคะ ก็เวลานั้นก็ความสูงก็คือ ตรงนี้ที่เขาเททับหลังนี่ก็จะสูงขึ้นมาก็จะเสมอดินนี่แหละนะคะ FC ช่างเทิดบอกว่าถ้าเสมอดินก็ดีเหมือนกัน ถ้าฝนตกมาอะไรมา ถ้าน้ำมาเวลานั้นก็จะได้ไหลออกมาข้างนอกได้ ถ้ามันอย่างนั้นปุ๊บน้ำถ้าเราก่อขึ้นมาสูงอีกน้ำไม่รู้จะไหลไปไหน ก็จะขังอยู่ในนี้ก็จะอุ้มน้ำแต่เดี๋ยวเวลานั้นแอดลมก็จะให้เขามีสเตย์ยึดแต่ละเสานะคะ ทั้งหมด 25 เสาเราก็จะมีสเตย์ยึดทั้งหมด 25 เสานะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขาทำเสร็จแล้วทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดินตรงนี้เขาก็จะเอาเข้ามาไว้ในนี้นะคะ เอามาไว้แทนตรงนี้ ว่าตรงนี้เราไปในที่เขาด้วยนะ ก็ช่างเขาก็จะเก็บให้เรียบร้อย เอาดินเข้าไปไว้ในที่มันโบโบอยู่ มันจะทำไมนะ
สื่อของนุ่งครับ
ฮะแปลว่าอะไร
เอาก็มันตรงนั่นแหละครับ
มันต้องมีคำแปลมันไม่ใช่ว่าตรงหรอกแปลว่าอะไรช่างศักดิ์บอกมาเดี๋ยวนี้ อย่าลีลาว่าพูดแล้วว่าต้องให้เข้าใจ
ไปเลยน้ำเจ้าแห้ง
อย่าให้สงสัย แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าไงเจ๊ สื่อของนุ่งนะ
เออ
ตรงนั่นแหละ
เออนะก็แปลว่าตรง
หัวเราะต้องรู้ดิ
ก็แปลว่าตรงครับ
พูดใหม่ที่ต้องอะไรนะ
มันสื่อของนุ่งครับมันสื่อของนุ่งก็แปลว่าตรงนั่นแหละ
ฮะ อะไรนะ
แปลว่าตรงถ้าสื่อของนุ่งนะ
เออสื่อท้องนงท้องนงอะไรนะ
ครับสื่อของนุ่งเขาเรียกนะ ภาษาอีสานเรียกว่าสื่อของนุ่ง
โอ้ยอย่าว่าอีสานค่อยอาย
ทำไมอ่ะ
เจ้าต้อง
เจ้าจะไปอายทำไมเจ๊เจ๊
บ่เจ้าต้องว่าเจ้าอยู่ไอ้ในภูเขาอันสูงชัน
อ๋อ ลืมข้าวว่าบ้านเจ้าของอยู่แอฟริกา
อ๋อไม่ให้ใช้คำว่าอีสานให้ใช้คำว่าอยู่ที่ภูอะไรนะอยู่ในภูเขาที่สูงชัน
เออ
และถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บจะสื่อว่าอยู่อีสานใช่ไหม
เทียบ
โอ้โห
เจ้าก็เสียเทียบได้ดีเถอะ
วัยรุ่นเขาก็จะมีคำพูดสละสลวยนะเห็นไหมล่ะ
แต่ไปเนี่ย
ฮะ
โอ้ยสื่อของนุ่งเลย
อะไรลงเล่งลงลง
เห็นไหมนะบอกแล้วว่ามันต้องสื่อของนุ่ง
ของน้อง
เป็นไงบ้านสื่อของนุ่งบ้าละ
ยังเลยอีกหน้อย
เฮ็ดแต่นั้นสื่อของนุ่งเจ้ากัน ทับแล้วเจ้าก็ ตีเหล็กปอกอะไรตีเหล็กมันก็แวบเข้าไปนั่นบอก โอ้โหเหล็กลงเอามือรับมันนึงหั่นน่ะ ตอนดึงไว้เนี่ยก็มืองับงับสิแม่ไอ้สอดเข้ามามือน่ะ
นั่นในตรงในตรงนั้นก็ไม่ตรงอะมันต้องลงอะไรนะ
เฮ็ดแต่มันสื่อของนุ่งใช่ไหม
เออมันโค้งงอออกมา
ก็ซับดินเอาได้ไหมเว้ย มันถ้าดินมันก็บ่ซื้อของนุ่งตัว
มันต้องเอาดินออกมาเพราะว่าดินมันดันอยู่ใช่ไหมช่างศักดิ์
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละผมว่า ทำยังไงก็ได้ให้มันสื่อของลงนะ
ช่าง ช่างใหญ่
น้องก็แปลภาษาไทยให้ฟังดู ไอ้เบ็ดแล้วก็เข้าใจอย่างนั้น ขอเล็กก็ได้
แล้วเราบ่แม่นคนไทยเนาะ
เอามึงสิว่าเราเป็นเขมรบ่
ไอ้เสื้อแดงๆ นะ
เสื้อแดง
มึงสิว่าเราเป็นเขมรบ่ที่ว่า อ้าวหาเรื่องเดี๋ยวได้บัตร
<laughs> หาเรื่อง มันต้องเอาดินตรงนั้นออกมาอีกหน่อยหนึ่งอะ ตรงที่หนูนั่นอันนั้นน่ะมันไม่ตรง มันดันอยู่
เป็นเหลียวลงมือเหลียวเสียวค่อยเข้าไปเพื่อ อยู่หมองกองดินเทิงดินนี่แม่มันก็เลาะไอ้ตัวงามเห็นบ่ พูดน่ะไอ้เด่นก็เอาไปหอดพุ่นมับ
เจ้าของไว้เทิงเหล็กพร้อมเด้
เอากระว่าเอาไปถึงนั่นวะข้างบนน่ะนะข้างบนน่ะนะรู้เรื่องไหม เทิงนั่นน่ะ
ฉันถึง
แล้วว่าข้างบน
เบนจับใส่ไป
ล่างสุดล่างสุด
แคบมาเลยมันเฮาบ่แห้งแล้วมันค่าหูค่าอันนั้นไปซื้อ
รัดมาไอ้นี่ บอสเจ้าได้อันปลายมันตีเลย
กินนะมัน
ของที่ยังไม่มาส่งเราก็จะมีเสาอีก12ต้น แล้วก็เหล็กเส้น อีก20เส้น แดดแรงมากเลยนะคะ